สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ถังซานกล่าวว่าข้าจะเอาบางอย่างไว้ให้กับท่าน โปรดนำมนุษย์ทุกคนที่อพยพมาที่นี่มาทดลองจากนั้นแบ่งคนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จออกเป็น2ส่วนในอนาคตพวกเขาจะมีทิศทางการพัฒนาที่แตกต่างกัน พวกที่กำลังฝึกฝนการแปลงร่างปีศาจอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร ให้พวกเขาฝึกฝนการแปลงร่างและพัฒนาสายเลือดการแปลงร่างปีศาจต่อไป ตกลงจางเฮาซวนพยักหน้า ถังซานกล่าวว่าเอาละเราไปที่ชายหาดกันก่อนดีกว่า ในขณะที่กำลังพูดคุยกัน เขากับจางเฮาซวนก็ลุกขึ้นและมาถึงชายหาด ในเวลานี้กลุ่มชนเผ่าทะเลจำนวนมากมารวมตัวกันที่ชายฝั่งทะเล และพวกเขารู้สึกถึงรัศมีของถังซานอย่างชัดเจนดังนั้น พวกเขาทั้งหมดจึงมารวมตัวกันในหมู่พวกเขา มีสิ่งมีชีวิตระดับราชาอยู่มากมาย จิตสำนึกของถังซานแผ่ขยายออกไป ปล่อยให้รัศมีของเขาเองเบ่งบานออกมาและเสียงเชียร์ดังขึ้นในท้องทะเลอย่างกระทันหัน ถังซานขอให้จางเฮาซวนรออยู่ที่ชายหาดและเขาเดินขึ้นไปในอากาศและยืนอยู่บนผิวน้ำด้วยความผันผวนของจิตสำนึกพระเจ้า มันก็แผ่ขยายออกไปจากนั้นเหนือศีรษะของถังซาน ม่านตาสีขาวแนวตั้งก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ประกายสีสันสดใสยังคงเหลืออยู่และรูม่านตาสีขาวแนวตั้งก็เปล่งประกายประหลาดออกมามือขวาของถังซานชี้ไปที่ทะเลเบื้องล่างทันใดนั้นธาตุไฟในอากาศก็เริ่มควบแน่นอย่างรวดเร็ว จุดแสงสีแดงที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าควบแน่นอย่างรวดเร็ว และทำให้น้ำทะเลกลายเป็นสีแดงอย่างรวดเร็ว แต่ที่แปลกคือไม่มีไอน้ำออกมาเลย โดยอาศัยจิตสำนึกอันทรงพลังของตนเอง ร่วมกับการนำทางของดวงตาสวรรค์หลิงซีที่พัฒนาขึ้น ถังซานได้ขจัดส่วนหนึ่งของน้ำทะเลออกไปและควบแน่นธาตุไฟบริสุทธิ์ลงในน้ำทะเล สิ่งที่เขาจำได้ในใจคือสภาพของทะเลลาวาสีแดงของชนเผ่าฮัวรีธาตุไฟที่ควบแน่นนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและความผันผวนของธาตุอันอุดมสมบูรณ์ไหลไปในอากาศทำให้ผู้คนรู้สึกแปลกๆมาก ในไม่ช้าน้ำทะเลสีแดงที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ50เมตรก็ควบแน่นและก่อตัวขึ้น และภายใต้การผสมผสานของความรู้สึกพระเจ้าของถังซาน และพลังแห่งความศรัทธามันก็แยกแยะได้อย่างชัดเจนจากน้ำทะเลโดยรอบหลังจากเสร็จสิ้นในการผลิตธาตุไฟแห่งน้ำทะเลแรกแล้วถังซานก็ไม่หยุดแต่แล้วก็เริ่มเปิดใช้งานธาตุที่สอง น้ำไฟดินลมแสงความมืดอวกาศและธาตุที่กลายพันธุ์อย่างสายฟ้าน้ำแข็งและทองคำ รวมทั้งหมด10ธาตุถูกควบแน่นโดยเขาจนกลายเป็นทะเลธาตุขนาดเล็กซึ่งก่อให้เกิดฉากอันเป็นเอกลักษณ์บนชายฝั่งของเกาะพระจันทร์เสี้ยวหลังจากทำทั้งหมดนี้แล้วถังซานก็ดูเหนื่อยล้าเล็กน้อยเขาไม่เพียงแต่สร้างทะเลธาตุเหล่านี้ขึ้นชั่วคราวในทะเลสีน้ำเงินอันไร้ขอบเขต ด้วยดวงตาสวรรค์ลิงซีของเขาแล้วในเวลาเดียวกันเขายังอาศัยการฝึกฝนของตัวเองในการแกะสลักวงเวทบนพื้นทะเลและจากผนึกแห่งสัมผัสพระเจ้าของเขาเองแล้ววงเวทเหล่านี้สามารถนำไปใช้ได้ในอนาคตมันจะยังคงทำงานต่อไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อรักษาการดำรงอยู่ของธาตุทะเลทั้ง10นี้ เมื่อกลับมาที่ฝั่งจางเฮาซวนพบว่าดวงตาของถังซานเริ่มพร่ามัวลงเล็กน้อย ถังซานเจ้าเป็นอะไรหรือไม่จางเฮาซวนถาม ขณะที่ดูดซับพลังแห่งความศรัทธาจากมหาสมุทรสีฟ้าอันไร้ขอบเขตและฟื้นคืนพลังจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขา ถังซานพูดกับจางเฮาซวนว่าอาจารย์ข้าไม่ได้เป็นอะไร ทะเลธาตุทั้ง10ประกอบด้วยพลังธาตุบริสุทธิ์ท่านจะต้องนำสมาชิกเผ่าพันธุ์ของเรามาที่นี่เพื่อทดลองเมื่อเข้าใกล้ทะเลธาตุทุกคนจะตอบสนองและเช่นเดียวกับทุกเผ่าพันธุ์ยิ่งความสัมพันธ์สูงแสงประเภทเดียวกันที่เปล่งออกมาจากร่างกายก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นหากไม่มีความสัมพันธ์ต่อธาตุก็จะไม่มีแสงท่านจะต้องแบ่งสมาชิกเผ่าพันธุ์ที่ไม่มีแสงและมีแสงน้อยมากออกเป็นกลุ่มหนึ่งและผู้ที่มีความสัมพันธ์ต่อธาตุต่างๆในกลุ่มอีกด้านหนึ่ง ซึ่งส่วนนี้การเหนี่ยวนำจะถูกแยกแยะตามคุณสมบัติของธาตุต่างๆซึ่งทำให้เรารู้ว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกับธาตุที่มีคุณลักษณะใด ดวงตาของจางเฮาซวนแสดงถึงความตกใจ เจ้าพบวิธีให้มนุษย์อย่างเราฝึกฝนได้แล้วใช่ไหม ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่ามันต้องทดลองดูธาตุเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่สุดระหว่างสวรรค์และโลกและมันมีอยู่ในจักรวาลธาตุทั้ง10นี้คือทั้งหมดที่ข้านึกออกตอนนี้และจะเพิ่มเข้าไปอีกในอนาคตมากกว่านี้ผ่านการทดลองเราสามารถรู้ได้ว่ามนุษย์อย่างเรามีความสัมพันธ์กับธาตุใด และธาตุใดมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกว่าเรา ด้วยวิธีนี้ หากพวกเขาสามารถผูกความสัมพันธ์นี้ได้ในอนาคต การควบคุมธาตุนี้ก็เป็นไปได้ เพื่อเสริมสร้างตัวเองและกลายเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการฝึกฝนพลังควบคุมนี้ นี่เป็นวิธีหนึ่งที่ข้าคิดขึ้นมานอกจากนี้ สมาชิกเผ่าพันธุ์ที่ไม่มีความสัมพันธ์กับธาตุไม่จำเป็นต้องกังวลสำหรับพวกเขา ข้ามีวิธีฝึกฝนอีกวิธีหนึ่ง ทั้งสองวิธีนี้ บวกกับการแปลงร่างปีศาจดั้งเดิม และการแปลงร่างภูตวิญญาณ มนุษย์อย่างเราเราน่าจะมีรากฐานของตัวเองได้ ถังซานพูดขึ้น เมื่อได้ฟังคำพูดของเขาดวงตาของจางเฮาซวน ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงและพูดว่า เพื่อประโยชน์ของเผ่าพันธุ์มนุษยชาติของเรา เจ้าได้ทำงานหนักจริงๆ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของเจ้า ถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าอาจารย์ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะทำงั้นเหรอ มีคำกล่าวโบราณว่าหากเราประสบความสำเร็จมากมายเราจะต้องช่วยโลกให้ได้ จางเฮาซวนพึมพำและพูดประโยคซ้ำๆว่า แม้ว่าเขาจะจำไม่ได้ว่าสุภาษิตเก่าๆดังกล่าวใช้เมื่อใด แต่ดูเหมือนว่าประโยคนี้จะมีความจริงที่ลึกซึ้งข้าจะพยายามจัดการเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด ว่าแต่เจ้าต้องการที่จะออกไปตอนนี้ หรือว่ารอให้พวกเขาฟื้นคืนสมาธิก่อน จางเฮาซวนพูด ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่าข้าต้องรบกวนท่านในการทำเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดด้วย ข้าจะต้องขอตัวออกไปก่อน ข้าจะไม่รอให้พวกเขาทำสมาธิเสร็จ ข้ามีเรื่องอื่นที่ต้องจัดการอีกมาก ตกลง งั้นเจ้าก็ไปจัดการซะคราวหน้าเมื่อเจ้ากลับมา สิ่งที่เจ้าต้องการก็คงจะเสร็จเรียบร้อย จางเฮาซวนพูด ถังซานยิ้มและกล่าวว่าเมื่อถึงเวลานั้น ข้าจะปล่อยให้พวกเขาเริ่มพยายามปลุกพลัง และดูว่าวิธีการของข้าจะประสบความสำเร็จหรือไม่โดยเฉพาะเด็กเล็กๆ พวกเขาต้องลองทำ แม้ว่าจะอายุเกิน6 ขวบแล้วก็ตาม ด้วยระดับสูงพวกเขามักจะไปที่ทะเลธาตุเพื่อสัมผัสลมหายใจของธาตุ ได้รู้ว่าพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรือไม่ พลังงานธาตุภายในทะเลธาตุถูกควบคุมโดยสมบัติพระเจ้าของข้าอย่างอ่อนโยน แม้ว่ามันจะสัมผัสก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงและไม่มีปัญหาอะไร เอาล่ะตกลงข้าจะจัดการทุกอย่างให้ดีเอง ดวงตาของจางเฮาซวนเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขาอยู่ในองค์กรไถ่ถอนมาหลายปีแล้ว และเขารู้ดีที่สุดว่ามนุษย์ขาดเหลืออะไร หลังจากประสานพลังสายเลือดของจักรพรรดิปีศาจกวางเจ็ดสี และดวงตาสวรรค์หลิงซีแล้วถังซานไม่เพียงแต่มีสายเลือดระดับสุดยอดเท่านั้น แต่ยังทำให้เขาค้นพบเส้นทางธาตุนี้ได้อีกด้วย ยังไม่ชัดเจนว่ามันจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ แต่อย่างน้อยก็ควรจะมีโอกาส ถังซานรู้สึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาและธาตุต่างๆ ผ่านดวงตาสวรรค์หลิงซีแห่งความสอดคล้องกันของเขา ด้วยฐานการฝึกฝนของเขา เขาสามารถควบคุมธาตุทั้งหมดได้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่เมื่อเป็นเรื่องของความเป็นมิตรแล้ว มันก็แตกต่างกันในบรรดาธาตุเหล่านั้น ธาตุไฟมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างสูง เนื่องจากเขามีผนึกสายเลือดนกฟีนิกซ์ไฟอมตะ และลมหายใจของเขาเองก็มีพลังในเรื่องนี้ ไม่ต้องพูดถึงคุณสมบัติของอวกาศ แต่ทว่าธาตุบางอย่างจะมีความสัมพันธ์ที่ต่ำกว่า วิธีควบคุมธาตุต่างๆจำเป็นต้องผูกความรู้สึกเกี่ยวกับธาตุนั้นๆขึ้นมา หากความสัมพันธ์นั้นแข็งแกร่งจะสามารถปลุกให้ตื่นขึ้นได้เองตามธรรมชาติหรือไม่ นี่คือเหตุผลประการหนึ่งที่ถังซานขอให้จางเฮาซวนลองดู หากเขาไม่สามารถปลุกให้ตื่นขึ้นเองตามธรรมชาติได้ อาจจะใช้วิธีใดก็ได้ในการกระตุ้นในการปลุกให้ตื่นขึ้น แน่นอนว่าตอนนี้ถังซานสามารถใช้สัมผัสพระเจ้าและพลังชีวิตของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองเพื่อทำสิ่งนี้ได้ แต่เขาไม่สามารถอยู่บนดาวฟาวรันได้ตลอดไป เขาจะทำอะไรหลังจากที่เขาจากไปในอนาคตจำเป็นต้องค้นหาชุดวิธีการที่มีประสิทธิผลเพื่อให้มนุษย์สามารถครอบครองชุดความสามารถได้อย่างมั่นคง เพื่อพัฒนาเส้นทางการฝึกฝนอย่างแท้จริง ก่อนอื่น ถังซานได้เคลื่อนย้ายกลับไปยังเมืองเคอรีจากนั้น จึงกลับไปยังหุบเขาทองคำผ่านเมืองเคอรีและมองไปที่จินเหมียวเหรินแม้ว่าจินเหมียวเหรินจะยังสับสนอยู่บ้าง แต่สภาพจิตใจและร่างกายของเขาก็ฟื้นตัวขึ้นมากแล้ว ด้วยการปกป้องอันแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์เลเกอร์ ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเขาจะตกอยู่ในอันตรายใดๆ บางทีอาจเป็นเพราะจินเหมียวเหรินเป็นทายาทสายตรงของบรรพบุรุษต้นไม้ ด้วยเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองที่มีสายเลือดตรง พลังงานชีวิตที่ปล่อยออกมาจากต้นไม้ทอง ในหุบเขาทองคำนั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และอัตราการเติบโตของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ผ่านการเคลื่อนย้ายในหุบเขาทองคำถังซานได้กลับไปยังโรงแรมพยัคฆ์ขาวในราชสำนัก และครั้งนี้จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้มารอเขาที่นี่ด้วยซ้ำแทนที่จะกลับไปที่สภาราชสำนักโดยตรง เขาฝึกฝนในห้องฝึกฝนที่ชั้นบนสุดของโรงแรมพยัคฆ์ขาวสักพัก หลังจากใช้หินอเมทิสที่นี่เพื่อฟื้นคืนพลังจิตถังซานก็จากไปอย่างเงียบๆและกลับออกไปด้านนอก มันเป็นเช้าของวันที่สองแล้ว แม้ว่าจะเช้าอยู่ แต่ก็ยังมีผู้คนมากมายบนถนนของราชสำนักและขณะเดินไปตามถนน ถังซานได้ยินปีศาจพูดถึงการประมูลครั้งใหญ่ที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้อยู่หลายครั้งตามที่พวกเขาพูด รายการประมูลตอนนี้มีราคาสูงเร็ว ดูเหมือนว่าครั้งนี้ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส จะใช้โอกาสนี้ทำเงินมหาศาล โดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังย่อมเป็นพ่อค้ารายใหญ่หลายรายที่ได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิแม้ว่าหอการค้าหลิงซีจะแข็งแกร่งมาก แต่ถ้าเราพูดถึงหอการค้าขนาดใหญ่ในราชสำนักแล้ว พวกเขาก็ยังตามหลังอยู่มาก เขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เหมยกงจือและคนอื่นจะสามารถมาถึงที่นี่ได้ เขาควรจะกลับไปที่เมืองเคอเรเร็วกว่านี้ เพื่อที่จะได้พบเธอและพาเธอมาที่นี่ แม้ว่าเหมยกงจือจะสามารถเคลื่อนย้ายระยะไกลได้ แต่การใช้พลังงานนั้นก็สูงเกินไป และเธอไม่น่าจะสามารถเดินทางไกลได้เกินไปตอนนี้ เธอซึ่งเป็นข้ออ้างในการแข่งขันหาคู่กลับตกอยู่ภายใต้การจับตามองของทุกคนมากขึ้น ก่อนที่ถังซานจะออกจากโรงแรมพยัคฆ์ขาว เขาได้ทิ้งข้อความไว้ เพราะหากเหมยกงจือมาที่ราชสำนัก เขาจะต้องมาพักที่โรงแรมพยัคฆ์ขาวอย่างแน่นอน เมื่อระยะทางใกล้เข้ามา เขาสามารถสื่อสารผ่านเครื่องสื่อสารได้ แม้ว่าจะมีความเสี่ยงที่จะถูกจักรพรรดิค้นพบในราชสำนัก แต่การค้นพบนั้นเป็นเพียงการค้นพบสัญญาณการติดต่อเท่านั้น แต่จะไม่ถูกค้นพบเนื้อหาที่เฉพาะเจาะจง และจำเป็นต้องมีการแจ้งเตือนเพียงครั้งเดียว เพื่อแจ้งให้ถังซานทราบว่าเหมยกงจือมาที่ราชสำนัก โดยธรรมชาติแล้วเธอจะไม่ได้รับการติดต่อภายในรัฐสภา หลังจากเดินวนรอบราชสำนักแล้ว 2-3 รอบถังซานก็กลับมาที่สภา เมื่อเขากลับมาที่ห้อง เขาไม่คาดคิดว่าผู้อาวุโสคนที่หนึ่งจะอยู่ที่นี่รอเขาแล้ว ผู้อาวุโสอันดับที่หนึ่งและจินเมลเชินทำสมาธิโดยนั่งไขว้ขวาอยู่นอกห้องของถังซาน เอาละตื่นได้แล้ว ถังซานสัมผัสพวกเขาด้วยสัมผัสพระเจ้าของเขา และพวกเขาก็ตื่นขึ้น พี่ชาย ท่านทำไมกลับมาช้าจัง ตอนนี้ใกล้จะรุ่งสางแล้วใช่ไหม จินเหมียวเชิญพูดด้วยปากที่ยื่นออกมา ข้าหมอเทวเตอยู่ข้างนอก เอาละมีอะไรเรามาคุยกันดีกว่า ถังซานเปิดประตูและพาพวกเขาเข้าไปในห้อง พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องมารอข้าที่นี่ เมื่อข้ากลับมาข้าก็ติดต่อพวกเจ้าไปอยู่แล้ว ถังซานพูดอย่างช่วยไม่ได้ ผู้อาวุโสกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า พวกเราจะปฏิบัติตามที่ท่านพูดอย่างแน่นอน ท่านจะเข้าร่วมการประมูลใช่หรือไม่ ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่า เราแค่ไปดูเฉยๆก็ได้ แม้ว่าเราจะไม่ได้ซื้ออะไร เราก็ต้องรู้ว่ามีอะไรขายบ้าง เฉพาะการรู้จักตัวเองและคู่ต่อสู้เท่านั้น จึงจะแข่งขันและเอาชนะได้ ผู้อาวุโสอันดับที่หนึ่งยกนิ้วหัวแม่มือขึ้นให้ถังซานและพูดขึ้นว่า ท่านผู้นำคิดเรื่องนี้ไว้ดีมาก แต่อย่ากังวล เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองของเรา ยังคงมีภูมิหลังอยู่บ้าง ขณะที่เขาพูด เขาก็ส่งแหวนรูปคริสตัลสีน้ำเงินในมือของเขาให้กับถังซาน ถังซานหยิบแหวนขึ้นมาและรู้สึกถึงความผันผวนอวกาศที่เหนือแหวนทันที นี่มันแหวนเก็บของชัดๆ เอาละดูข้างในสิ รอยยิ้มลึกลับปรากฏบนใบหน้าของผู้อาวุโส ถังซานสวมแหวนไว้ที่นิ้วของเขา เนื่องจากแหวนวงนี้ค่อนข้างใหญ่ เขาจึงสวมมันโดยตรงที่หัวแม่มือข้างซ้ายของเขา เขาได้รับแรงบันดาลใจจากจิตสำนึกพระเจ้า และสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของแหวนวงนี้ ไม่สำคัญว่าจิตสำนึกพระเจ้าของเขาจะถูกกวาดหายไปหรือไม่ช่วงเวลาถัดมาดวงตาของเขาก็หดตัว และเขาก็เบิกกว้างตกตะลึงกับความมั่นคงของจิตใจของถังซาน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ